อะไรอ่ะ ต้มมันเหรอฮะ แล้วก็ใส่นม คนอย่าบอกนะจะทำมันบดอ่ะโอ้ใส่ชีสด้วยผงกระเทียมผงหอมแล้วก็ เกลือพริกไทยบ้าน่ะ มันจะออกมาเป็นมันบดเลยเหรอ เฮ้ยไม่เชื่อต้องพิสูจน์ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak คนเดิมนะครับผมและวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในรายการ EP ที่ 2 ที่ในตอนแรกเนี่ยเราจะทำไปตั้งนานแล้วแต่ก็ยังไม่ทำสักทีเพราะของเราขาดนะคุณผู้ชมนั่นก็คือทดลองกับดีเจหรือว่านักวิทยาศาสตร์เอฟนั่นเองครับผมใช่ชื่อรายการนี้ปะ
แล้วใส่หมวกมาริโอทำไม
อยากใส่มันเป็นพ็อปไง
ไม่ได้เกี่ยวกับรายการเลย
ไม่เกี่ยวจริงๆสั่งเสื้อด็อกเตอร์มาแต่โดน cancel เพราะแม่งบอกว่าที่จีนส่งมาไม่ได้โคตรเซ็งก็เลยต้องใส่ชุดนักมวย
หมวกมาริโอ
ใช่โคตรเข้า เฮ้ยสูงสูงดิเดี๋ยวกูอ้วนไอเวนอ่ะโอเคคุณผู้ชม
อ้วนอยู่แล้วลดน้ำหนักไหมมันผิดที่คนถือกล้องไม่รู้
กูลดอยู่ใจเย็นนี่เดี๋ยวคนดูเขาก็รู้หรอก อ่ะคุณผู้ชมสำหรับ EP แรกที่เราได้ทำไปน่าจะร่วมๆเดือนหนึ่งได้แล้วมั้งที่เราเนี่ยได้ทำการเอาเขาเรียกว่าอะไรนะไอปากกาไปเขียนที่แท้งน้ำ
ที่เฟลอะนะ
ใช่มันจริงจริงมันมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะจริงๆพี่แค่เขียนในมือหรือเขียนในกระดาษแล้วก็แบบลูดใส่น้ำมันก็ลอยติดแล้วนะรบกวนนิดนึงครับผม
ยกไม่ไหวแล้วกล้องน่ะ
ไอ้สัสคุณนั่งก็ได้ นั่นแหละคุณผู้ชมคือเหมือนกับว่า EP ที่แล้วอะทำแล้วเฟลไว้เว้ยมันมีคนคอมเมนต์บอกว่าจริงๆเป็นอย่างที่เธอบอกเลยเพราะว่าปากกาบางอันอะมันแบบยึดติดไปเลยไง ก็เลยแบบจริงๆแค่ปากกาตาม้ากูยังหาซื้อไม่ได้ถ้าเป็นปากกาตาม้าเนี่ยมันใช้ได้แน่นอนเว้ยแต่ก็ช่างแม่งมันละกันครับและที่
ไม่น่าจะหาเมียได้เลยแค่ปากกาแท่งเดียวยังไม่มีปัญญา
สัปดาห์นี้เราก็เลยไปเจอคลิปหนึ่งนะครับของฝรั่งเนี่ยที่เขาเนี่ยได้ทำการทำ everybody เมาส์บดเว้ยคืออะไรรู้ป่ะมันบดครับคุณผู้ชม แต่การทำมันบดเนี่ยมันก็แค่แบบเอามันไปต้มขูดขูดขูดบี้บี้บี้ใส่นมใส่เนยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ทำเลยแหละแต่เขาอะทำมันบดจาก นี่ครับอุ๊ย
เขาเป็นสปอนเซอร์เหรอ
ไม่ได้เป็นเขาทำมันบดจากมันฝรั่งทอดครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นอะไรที่ผมแบบเฮ้ยคุณสามารถเอาขนมมาทำเป็นมันฝรั่งแบบมันฝรั่งบดได้เหรอวะคือคุณเข้าใจว่ามันทำออกมาเป็นขนมแล้วอะมันก็ไม่น่าจะไปทำเป็นมันบดได้ไหม
ไม่แต่เดิมมันก็เป็นมันไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ในมุมมองผมนะมุมมองผมว่า
เอ้า เขาไม่ได้ทำมาจากมันเหรอ
texture ไม่ได้ มันก็ทำมาจากมันแต่ในมุมมองผมว่า texture มันไม่ได้เพราะอันเนี้ยมันคือทอดมาแล้วรสชาติมันยังไงก็แบบมันก็เฝื่อนอะมันไม่น่าจะแบบเป็นมันบดที่อร่อยได้เว้ยแต่เขาบอกว่าใน TikTok อะไวรัลคือทำแบบจากเนี่ยพวกมันฝรั่งขนมอย่างนี้ได้เว้ยเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยมีแค่นมกับชีสเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีมันฝรั่งแล้วก็แบบว่ามีพริกไทยกับเกลืออะไรเงี้ยก็ทำได้แต่ผมใช้แค่3อย่างนี่ครับมีมันฝรั่งทอด1อันมีนมแล้วก็มีชีสพอแล้วครับผม
สปอนเซอร์เข้าเยอะเนาะ
อะไรนะ
สปอนเซอร์เข้าเยอะเนาะ
ช่างแม่งเหอะเดี๋ยวกูไปเบอร์เอา อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่าเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่อยู่ตรงนี้รบกวนนะครับคอมเมนต์ทายหน่อยว่าผมจะสามารถทำ Everybody เมาบดได้จากมันฝรั่งทอดที่เป็นขนมได้หรือไม่ถ้าได้พิมพ์1ถ้าไม่ได้พิมพ์2นะครับคุณผู้ชมยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมหมดเอ้ยถอยออกไปดิถ้าพร้อมมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในครัวกันเลยครับผม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในที่ครัวเป็นที่เรียบร้อยอ้วนไหมเนี่ย ฮะ
ผอม
โอ้สุดยอดเอาไป500
เป็นกระดาษเลยอะ
ว้ายว่าสั้น <laughs> คุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมเราดูในคลิปมาเนี่ยเขาก็แค่เปิดกาต้มน้ำนะแล้วก็ใส่มันบดเข้าไปคุณคิดว่ามันจะ fail หรือว่ามันจะ success คิดว่ามันออกมาจะเป็นยังไงผมรู้แหละมันออกมามันกินได้เว้ยแต่คุณคิดว่ามันจะแบบรสชาติเหมือนมันบด 100% ไหม
ไม่รู้
นี่วันนี้ผมซื้อมาเทียบด้วย เดี๋ยวรอดูกันต้องพูดว่าไม่ได้ดิต้องพูดว่าอะไรนะแบรนด์ไก่ทอดชนิดหนึ่ง
ไหนบอกว่าใส่น้ำ
ก็นี่ไงน้ำ
นี่น้ำก๊อก
มันต้มมันก็ได้ไหมอ่ะ
ได้เหรอ
ได้ต้มน้ำสุกมันก็ได้คุณ
ไม่เคยจะทำอะไรที่ถูกหลักสุขอนามัย
ก็ผมต้มมาม่าให้คุณผมก็ใช้อันนี้ตลอด
ขอบคุณนะ
<laughs> มันกินได้ อ่ะคุณผู้ชมเราก็ ทำการต้มนะครับมันฝรั่งกันเลยแบบที่ฝรั่งเขาทำกันก็ไม่รู้จะออกเป็นยังไงเราก็ใช้ธรรมดาอันนี้แล้วกันนะครับไปเลยถุงเดียวพอถุงเดียวพอ ผมว่ามันน่าจะออกมาไม่อร่อยผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะผมรู้สึกว่ามันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำออกมาเป็นลูก
ล้างมือยังอ่ะ
ฮะ
ไม่กินแล้วได้ไหม
เอ้ยมือผมก็ดูแลตลอดไหมอ่ะเดี๋ยวมันต้มน้ำไปมันก็สุกเหมือนกันเลยคุณ คือในมุมมองส่วนตัวผมนะผมมีความรู้สึกว่าไอ้พวกมันพวกนี้มันผ่านการแปรรูปมาแล้วอะไม่น่าจะออกมาอร่อยคือมันจะแย่ๆแล้วมันไม่มีรสชาติอะคือถ้าเกิดมันที่มันยังไม่แปรรูปมาผมคิดว่ามันน่าจะโอเคกับการทำมันบดแต่ก็ไม่รู้ก็ต้องลองดู
ถุงนั้นน่ะมีไว้ทำอะไร
ถุงไหน
ข้างหน้าน่ะ
เนี่ยเหรอ อ๋อโลกความอ้วนไงก็กำลังจะกลับมากิน แบม อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณผมได้กลิ่นความหอมนะ มันหอมขึ้นมาแบบไอ้นี่เลยอะเอาเรื่องนะลองชิมได้ไหมอะระหว่างที่ต้มเนี่ยสักอันหนึ่งอันนิ่มๆอะไรนะ
จ้างมาเท่าไหร่ จ้างมาเท่าไหร่
จ้างใคร
กูเนี่ย
500 500ชิมกัน เหมือนแดกกระดาษเลยอะคือตอนเนี้ยอ่ะพูดตรงๆนะอยากเอามือถือถ่ายมึงตอนถ่ายตอนนี้มากเลยคือคุณผู้ชมสภาพคือแบบเนี้ยสมมติอันนี้คือกล้องนะแม่งถ่ายอย่างเงี้ย คือแม่งเมื่อยมือที่ถือกล้องไปแล้วไม่ทำอยู่ไหน
กูเมื่อย ไอ้นี่ คือมันไม่มีขาตั้งกล้องมันเมื่อย
แล้วมึงจะยิงจรวดอ่ะ
กูไม่ถ่ายแล้ว
เฮ้ยถ่าย ขอโทษแซวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะ
A few moments later.
โอ้เฮ้ยคุณดูดิเฮ้ยแต่พอต้มออกมาแล้วแบบมันไอ้นี่มากเลยนะมันแบบดูดิแบบมันคือน้ำมันใช่ไหมที่เราลอยอยู่เนี่ยถึงเวลาการกรองแล้วนะครับผมโอ้โห นี่มันฝรั่งทอด1ถุงนะฮะเราก็ต้องแบบว่าช่างแม่ง เราก็ต้องกรองน้ำออกให้หมดนะคุณผู้ชมนี่เราก็บดเข้าไปเลยคุณมีความคล้ายมันบดขึ้นเล็กน้อยแล้วนะคุณคิดว่ามันเหมือนอะไร
อ้วก
คุณรายการอาหารเราไอ้นี่หมดแล้วเราก็กรองเขานะครับเพื่อที่จะเอาน้ำออกมาหลังจากนั้นเนี่ยผมว่าตัวแปรเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ชีสนะฮะกับนมเฮ้ยเอาจริงๆนะเข้ามาดูใกล้ๆมันก็คล้ายมันบดอยู่นะคุณมีความคล้ายและก่อนอื่นเนี่ยผมว่าอาจจะต้องใส่ชีสก่อนเพราะว่าถ้าเกิดใส่นมไปก่อนเนี่ยชีสอาจจะไม่ละลายนี่ แล้วก็ใส่นม นี่โหคุณโคตรดูดี
Later.
หน้าตาเหมือนโจ๊กที่เรากินตอนเด็กๆอะโจ๊กเด็กหน้าตาเหมือนอะไรครับ3 2 1พาม
อ้วก
ขอบคุณครับ <laughs> ไอ้บ้า ผมว่าเราลองมาเทียบกันดีกว่านี่เราเสร็จแล้วเราเดี๋ยวเทียบไปดูนี่เลย
แค่นี้นะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วรอ สั่งมาจากร้านไก่ทอดชื่อดังในประเทศไทยที่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์กูเราชิมของ original ก่อนเฮ้ยแต่ว่าเราไม่มีน้ำเกรวี่นะแต่ถ้าเกิดเราเอาน้ำเกรวี่จากนี้ไปราดดู ผมว่าได้จริงๆคุณผมว่าได้ชิมก่อนเรามาชิม original ก่อนนี่นะดู เนียนนุ่มเดี๋ยวมาชิมอันนี้กันอันนี้คือ แน่นอนอ่ะเรากินกันใน ก็อร่อยกันอยู่แล้วนะเอาจริงกูก็เริ่มไม่ค่อยกล้าแดกไงก็ไม่รู้ว่ะ คือตอนที่ชิมไปแล้วมัน <laughs> ข่าว ชิมไปมันเหมือนกระดาษมากเลยตอนแรกอะเฮ้ยแต่มันมีชีสเข้าไปมันจะดูดีดีเอฟเฮ้ยจะกินหรือเปล่าวะไอเอฟอย่ากินเลยก็โดนหรอก ทำมาขนาดไหนก็กินดีกว่าเคยไหมแบบสองคนในหัวตีกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ อาชิมให้คุณชิม original ก่อนอาชิม original ก่อน อ่ะจำรสชาติไว้นะราดน้ำให้ด้วยนี่ราดน้ำให้ด้วยนี่ เป็นไง
อืม
ไม่แย่นะเฮ้ยผมว่าอร่อยเอาจริงๆไม่กวนตีนผมว่าอร่อย
อืม อืมก็ทำเองก็ต้องอร่อย
คือตัวอ่ะมันเค็มเพราะมันมีเกลือโรยข้างนอกพอต้มเสร็จปุ๊บอะความเค็มของเกลือมันหายไปหมดเลยเว้ยแล้วแบบอาจจะต้องปรุงเพิ่มข้างนอกอะไรเงี้ยในมุมมองผมนะรสชาติมันหายไปกับน้ำจริงๆแต่ถามว่ากินได้ไหมได้มันก็ยังมีกลิ่นมันอยู่นะฮะ แต่ยังไงมันก็สู้มันบดเทียมเอ้ยมันบดทุยมันบดแท้ไม่ได้แต่ถามว่ากินได้ไหมอร่อยไหมผมว่าได้
อื
และนี่ก็คือทั้งหมดในวันนี้ ผมถือว่าสำเร็จนะคุณว่าสำเร็จปะสำเร็จให้กูเหอะเว้ย สำเร็จให้กูเหอะเนี่ยหน้าตาออกจะเหมือนขนาดเนี้ย โคตรเหมือนอ้วกเด็กเลยนะ น้องๆหนูๆนะที่มีลูก
อย่าไปเรียนแบบ
น้องๆหนูที่มีลูกอยู่นะหากล้วยบดไม่ได้นะลูกนี่มันฝรั่งทอดต้มน้ำนะลูกทำให้ลูกกินได้นะลูก มันก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ควรทำ แต่ถามว่าโอเคไหมผมในมุมมองผมว่าส่วนตัวไม่กวนตีนผมว่าได้มันก็คือมันแต่แค่กลิ่นมันมันหายไปเยอะหน่อยไปซื้อมันบดแดกจบ อ่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะครับ
มันไม่ได้แย่แต่บอกให้ไปซื้อมันบดแดกคืออะไร
ก็มันเป็นไวรัลใน TikTok เราก็ต้องลองทำตามไงนี่ครั้งหน้าเราจะทำป๊อปคอร์นนะ อ่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเจอกันในอีก2 week ข้างหน้าแล้วกันเพราะรายการนี้มาในทุกๆ2 week นะครับผมก็ยังไงถ้าเกิดรักกันชอบกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ให้กิมแหม่งเราด้วยเจอกันสัปดาห์หน้าเอ้ย2สัปดาห์สิจ๊ะอ่ะเอาไว้เลยละเอ้ย2สัปดาห์ดินะโทษทีพูดผิดเบลอหมดแล้วเจอกันใน2สัปดาห์นะคุณผู้ชมวันนี้ไปละบ๊ายบาย